ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ นี่ก็เป็นงานซ่อมโช้คนะครับ CB500X นะครับ ไป ตกหลุมมานะครับตกหลุมมาก็ ไม่เป็นไรนะแต่ก็ซ่อมได้นะครับขอให้ แกนอย่าเป็นรอย นะครับนี่เราก็ไปล้างทำความสะอาดที่ ให้อ่างล้างมือมาแล้วนะครับก็ร่องเกลียวนะก็จะใช้แปรงนะครับ ขนอ่อนนะครับขัดทำความสะอาดไม่ให้มีเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับ อันนี้เราทำการรื้อนะครับรื้อและเปลี่ยนชุดซ่อม ไปครับลงมือทำงานกัน อันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่านะครับสีก็ ดำคล้ำนะครับนี่เราก็ถอดล้างห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ แล้วเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับชุดซีล O-ring นะครับ เนี่ยดำมันโคลนเลยนะครับ น้ำเข้าด้วยนะฮะน้ำเข้าบริเวณ ดัสซิลนะ ก็เวลาล้างรถแล้วก็ต้องเอาไปสลัดแห้งด้วยนะครับ ครับก็ทำการรื้อนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทำความสะอาดทางเดินน้ำมันนะครับ ทำมาเราเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะแล้วทำการไข torque นะครับ อันนี้ก็เป็นภายในโช้คนะครับก็ตรวจพบความสึกหรอนะครับ ตรวจพบความสึกหรอ เห็นไหมฮะเงาเงานะครับ อย่าลืม service ตามวงรอบนะครับการ service ตามวงรอบ ก็จะช่วยลดการสึกหรอนะครับเหล่านี้ได้ นี่ก็เป็นสีนะครับความแตกต่างของน้ำมันโช้คนะครับ เก่าใหม่ต่างกัน ชัดเจนนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อยนะครับ ก็ test แรงดันเรียบร้อยนะครับ rebound ทำงานปกตินะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับด้วย น้ำมันแล้วก็เครื่องมือในการที่เราจะบรรจุแก๊ส high pressure นะครับของ Ohlins นะครับ โช้คก็กลับมาทำงานได้ดีเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทำการประกอบสปริงแล้วก็ส่งมอบนะครับจะได้ไปทำงาน ซ่อมบำรุงนะครับ อื่นๆอีก ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service นะครับโช้ค CB500X นะครับ gen แรกนะครับวันนี้เป็นสปริงใหญ่นะครับ เป็นน้ำมัน นะครับ เป็นชุดซ่อมนะครับ แก๊สนะครับ test แรงดันเรียบร้อย นะครับ service ด้วยน้ำมันและก็เครื่องมือของ Ohlins นะครับ โช้ค Ohlins ก็จะกลับมาเป็นโช้ค Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่าง เต็มประสิทธิภาพนะครับ จำไว้นะครับนิดหนึ่งผมฝากข้อคิดไว้นะครับ โช้ค Ohlins ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับโดดทุกรุ่นนะครับ มันจะ สำหรับโดดเฉพาะในรถที่เป็น มอโตคอร์สนะครับ โช้ค street use พวกนี้นะครับ แนว touring นะครับ หรือได้นิดๆนะครับ ไม่ได้เอาไว้จ้ำนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าตกหลุมแรงนะครับ ตกหลุมแรงก็ ชำรุดนะครับ โช้คแตกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งมา service นะครับ ไม่ว่าจะ เป็น โรงงานหรือว่า shop ที่ มีความรู้ความชำนาญในการ service โช้ค Ohlins ก็แล้วแต่นะพิจารณาเลือกเอานะครับ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ผมอยากเห็นโช้ค Ohlins มีสุขภาพที่ดีนะครับ ไม่อยากเห็นมันชำรุดสึกหรอภายในนะฮะ ผมเป็นแฟนของโช้ค Ohlins นะครับ ชอบมากนะครับ ก็อยากจะ มีความปรารถนาดีนะต่อโช้คทุกๆต้นนะไม่ว่าจะทำที่ไหนก็แล้วแต่นะก็ ให้ตาม service ตามอายุนะครับ มันจะได้ไม่สึกหรอนะครับ อันนี้เราก็พร้อมส่งมอบนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ